สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมทินlampang นะครับ ก็กลับมา พบกับเพื่อนๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีพระสมเด็จ นะครับ วัดระฆังนะรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปด ปี มาให้กับเพื่อนๆได้รับชม นะครับ อีก อีกหนึ่ง หนึ่งบล็อกพิมพ์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ที่จะไปรับชมก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กดรับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการลงคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เป็น พิมพ์ที่นิยมสุดนะครับของพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปด ปี นะครับ ซึ่ง เป็นพิมพ์แบบพระประธานนะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ยืดนะครับ ก็มาพร้อมกล่องนะครับ แต่ว่า ฝากล่องจะหลุดนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม พระองค์นี้นะครับเป็น เป็นพิมพ์ที่นิยมนะเป็นบล็อกที่นิยมสุดของหนึ่งร้อยสิบแปด ปีนะครับ ดูทรงนะครับ ก็จะมี ลักษณะและก็ความสวยงามนะครับ อ่า นะครับอวบอ่าองค์พระพุทธนี่จะอวบล่ำนะครับ การแกะพิมพ์นะครับ ทั้งเส้นซุ้มนะครับ พิมพ์พระอะไรต่างๆ ก็จะ มีความ ล่ำนะครับ สวยงามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาชมกันก่อนนะครับ ว่าลักษณะของ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีพิมพ์ยืดเนี่ย นะครับบล็อกยืดเนี่ยนะครับที่ นิยมเล่นหากันนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นพิมพ์พระประธานเนี่ยนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยก็จะมีอยู่สองบล็อก นะครับ ถ้าเป็นบล็อกยืดนะครับ ก็จะมีแยกเอาเป็นเกจจุดกับเขาขีดนะครับวงนี้จะเป็นเกจจุดนะครับ ถ้าเขาขีดก็จะมีตรงนี้เป็นเขา เป็นรอยขีดนะครับ ซึ่งจะพบน้อยกว่านะครับ ที่เป็นเกจจุดนะครับ โดยส่วนรวมนะครับ ลักษณะอื่นๆก็เหมือนกับหนึ่งร้อยสิบแปด ปีนะพิมพ์ใหญ่พระประธานโดยทั่วไปก็คือมีพระพุทธประทับอยู่บนฐานสามชั้นนะครับ แล้วก็ ครอบด้วยซุ้มนะครับแล้วก็จะมีจุดเม็ดไข่ปลาระหว่างฐานที่สองกับฐานที่สามแบบนี้นะครับ พระองค์นี้นะครับ ฐานทั้งสามก็ปรากฏให้เห็นชัดเจนมีความสวยงามนะครับ พระไม่ได้ใช้เลย นะครับ ส่วนองค์พระนะพระพุทธนะครับ ที่ประทับอยู่บนฐานสามชั้นก็ มีความล่ำนะครับ เศียรกลมโตนะครับ เกศ จะใหญ่นะครับ แล้วก็ วิ่งขึ้นไปชนกับเส้นซุ้มด้านบนแบบนี้นะครับ ชนแบบนี้นะครับ ไม่ได้พลาด นะครับ หรือทะลุออกไปนะ ชนแบบนี้นะครับ โดย ถ้าเรามองนะครับ โดยทั่วไป นะครับ จะสังเกตว่าพระเนี้ยก็จะมีคราบนะครับ ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ ที่บอกเรียกว่าเป็นคราบสีผึ้งเนี่ยปรากฏอยู่ทั่วนะ เกือบ ทั่วองค์พระเลยนะครับ แบบนี้นะ แต่แต่ว่าตรงซอกมุมเนี่ยนะครับ ที่ ทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ที่ฐานทางด้านซ้ายนะฐานฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะ มี ลักษณะของสีผึ้งเยอะเยอะที่สุดนะครับ แบบนี้ พื้นผิวขององค์พระนะครับ ก็แน่นเรียบตึงนะครับ เมื่อเราส่องดูแบบนี้เนี่ยจะเห็นนะครับเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับ เป็นจุดสีดำๆนะครับ ซึ่งก็ เหมือนกับ พระผงนะรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปีโดยทั่วไปนะครับ พระพุทธนะครับดูนะครับ นะลำลำตัวลำพระองค์นั้นจะใหญ่นะครับ แขนซ้ายแขนขวานะครับ จะอวบใหญ่และ ลึกนะซอกแขนนี่จะลึกนะครับ มือนะครับ พระหัตถ์เนี่ยประสานกันที่หน้าท้องนะครับ แล้วก็ พระบาทก็ประสานกันนะครับ แล้วก็จะมีเส้นผ้าทิพย์บางๆปรากฏแบบนี้นะครับ เมื่อเราเอียงดูนะครับ จะสังเกตจะสังเกตนะครับ เห็นมิติขององค์พระนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ อกจะสูงกว่าท้องนะครับ แบบนี้นะครับ ดูเส้นซุ้มนะครับ จะอวบล่ำใหญ่นะทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ ขอบด้านข้างนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะเหมือนมีรอยกระดาษทรายรอยปัดรอยแต่ง นะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแบบนี้นะครับพลิกดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้นะครับมีตรายางของ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยปั๊มอยู่ก็มีปรากฏให้เห็นนะครับ ชัดเจนอยู่นะครับ เม็ดมวลสารสีดำๆนะครับ เป็นจุดสีดำเนี่ยนะปรากฏอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับ นะคราบแป้งที่เกิดจากการ กดบล็อกพิมพ์ตอนแรกนะครับ ก็ยังมีปรากฏให้เห็นนะครับ พระสมเด็จอนุสรณ์วัดระฆังนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ย นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น รุ่นอนุสรณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จัดสร้างโดยวัดระฆังและนะครับ และเล่นง่ายนะครับ นะอาจจะเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ ของของรุ่นอนุสรณ์นะครับ สังเกตดูนะครับ พระก็จะมีความสวยงามนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เกจิคณาจารย์นะครับ ชื่อดังนะมีชื่อเสียงแห่งยุคเนี่ยนะครับ ร่วมปลูกเสกนะครับ ท่านใดที่เก็บนะครับ หรือสะสมหรือนำไปใช้นะครับ ก็ แนะนำว่านะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็ น่าสะสมนะครับ สะสมไว้ตอนนี้นะครับ ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนนะครับ มีประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เมื่อ เราเห็นองค์พระเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นบล็อกยืดนะครับ หรือพิมพ์ยืดเนี่ยนะครับ ก็ มีความสวยงามนะครับ น่าใช้นะครับเนี่ยเหมือนเลยนะครับ เหมือน ยุคแรกนะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะเขาแกะออกมานะครับ การแกะบล็อก นะครับ ก็เป็นพระที่ที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะ พิมพ์ใหญ่พระประธานบล็อกยืดนะครับ ซึ่งพบเจอได้น้อยกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธาน ทั่วไปนะครับที่เป็น อกล่ำนะครับซุ้มขีดล่างซุ้มขีดบนนะครับ ซึ่งก็มีการแบ่งแยกออกเป็นอีกหลายบล็อกนะครับก็ แต่ว่านะบล็อกยืดเนี่ยนะครับเป็นเป็นรุ่น ที่ น่าสะสมนะครับน่าใช้งานนะครับอย่างยิ่งเลยสวยงามนะครับหายากมากนะครับหายากมาก นานๆก็จะปรากฏให้เห็นหนึ่งองค์นะครับถ้าท่านใด ที่มีอยู่นะครับก็ไม่อยากจะ ปล่อยให้หลุดมือนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีนะครับก็ แนะนำเลยนะครับควรค่าแก่การสะสมและก็บูชายิ่งนะครับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นำเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับที่ใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากสะสมนะครับ อลองพิจารณาดูนะครับว่าพระองค์นี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับมาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่องนะ มีที่กล่องนี้เขียนไว้อย่างนี้ด้วยนะครับที่สี่สามพรานนะครับที่สี่งานสามพรานวันที่ยี่สิบแปด นะเดือนกุมภาพันธ์ปีห้าเก้านะครับดูตอนนั้นนะครับเช่ามานะครับราคานี้นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้ ราคาของพิมพ์ยืดนะครับไม่ถึงนะครับราคาขององค์นี้ไม่ถึงนะครับ ก็ แต่ว่าใบประกาศนี่หาไม่เจอนะครับใบประกาศหาไม่เจอ นะครับก็ท่านใดสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่แบ่งพระให้เช่านะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่เช่าพระนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับบล็อกยืด นะครับแนะนำนะครับแนะนำมา ว่าน่าสะสมและก็น่าบูชายิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ